สืบเนื่องจากที่นาราเครปกะเทยเคยโพสต์แสดงความเห็นดราม่าลำไยไหทองคำว่าส่วนตัวรักพี่ลำไยเหมือนเดิมชอบเขามากรักมากส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่าเป็นชีวิตของเขาเรื่องของเขาเดี่ยวเขาจัดการเองไม่อยากไปยุ่งเรื่องของใครเพราะชีวิตยังไม่ค่อยดีล่าสุดวันนี้ 7 มีนาคม 68 ประเด็นของลำไยได้คลี่คลายแล้วโมยกพานกราบขอขมานายห้างประจักษ์ชัยเรียบร้อยแล้วให้อภัยกันและกันด้านนาราเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยระบุข้อความผ่านเพจ Facebook นาราเครปกะเทยบอกว่าเห็นป่าสรุปจบได้ด้วยดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราสรุปสุดท้ายเขาเคลียร์กันเองไม่ต้องสงสารแทนใครไม่ต้องไปสะใจแทนใครเขาจะฟ้องสุดท้ายได้ใช้เงินกับเขาหรอสุดท้ายเขาเอาพวงมาลัยมากราบไหว้ไหมสรุปแล้วดูตัวเองตอนนี้สิ่งงานที่จะต้องทำไปถึงไหนและลูกไปรับจากโรงเรียนยังทำมาหากินอะไรอยู่จะเอาไงกับชีวิตวันพรุ่งนี้ค่าผัวตัวเองละดีพอยังเพราะฉะนั้นเรื่องตัวเองพูดไปเลยสนใจไปเลยเยอะๆส่วนเรื่องคนอื่นน้อยๆหน่อยนะคะสุดท้ายทั้งหมดมันคือเรื่องของเขาไปค่ะทำงานค่ะ